ฟินสลบ แอฟและนนกุลไม่โชว์ภาพคู่แต่หวานทะลุเฟรม เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่หลายคนเชียร์อยากจะเห็นวันวิวาห์มากที่สุดสำหรับคู่ของนางเอกสาวแอฟทักษอร กับพระเอกสุดหล่อนนกุลชานนท์นอกจากแฟนคลับแล้วยังมีพิธีกรคนดัง พี่ชายคนสนิทอย่างหนุ่มกรรชัย ถึงขั้นประกาศว่าหากคู่นี้แต่งงานจะให้เลย1 ล้านบาท ส่วนชมพู่อารยาก็บอกอีกว่าพร้อมซัพพอร์ตเต็มที่ เรียกว่าเชียร์กันหนักมาก ประกอบกับนนกุลตอกย้ำถึงความจริงจังว่าขอระยะเวลา 3 ปีเท่านั้น หากทุกอย่างลงตัวจะขอแต่งงานเลย ซึ่งอาจจะเร็วๆนี้ก็เป็นได้ ซึ่งล่าสุดดูเหมือนทุกอย่างจะลงตัวแล้วหรือเปล่า แอฟและนนกุลเกี่ยวก้อยกัน เหินฟ้า landing เช็คอินเกาหลีด้วยอากาศหนาวระดับติดลบ แต่เชื่อว่าทั้งคู่อบอุ่นหัวใจเป็นที่สุด เพราะได้ใช้เวลาอยู่เที่ยวด้วยกันตามประสาคนเป็นแฟนกัน แม้ทริปนี้จะไม่มีภาพคู่ออกมาได้เห็น แต่ด้วยบรรยากาศและเงาโผล่มาเล็กๆ แฟนคลับก็ยิ้มตามแล้ว เพราะว่าหวานทะลุเฟรมออกมาเลย เอาเป็นว่า แฟนๆ คงต้องรอติดตามกันต่อไป ว่าทริปเกาหลีครั้งนี้จะมีโมเมนต์หวานๆออกมาเซอร์ไพรส์อีกหรือไม่ และเมื่อไหร่จะมีข่าวดีให้แฟนๆ ได้เฮกันสักที ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ